ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาแล้วทางซ้าย มีคนเหมือนจะลอยลงมา โอ้โห ลงตรงกลางปะน่ะ ตรงนั้นน่ะอย่างเยอะ หน้าเรา สวยไม่มีปืนนะ อยู่ใกล้เราเหมือนจะไม่มีคนลงมานะครับ ไปลงโซนตรงกลางกันหมดเลยเมื่อกี้อย่างเยอะเลยนะครับ แถวเราคือเงียบนะ ฟาร์มของไปก่อนดีกว่า เฮ้ยหน้าเรากำลังบวกกัน สวย แจมนะ เอาลาดมาเลย มีเสียงคนใช้ลูกซองนะครับ เหมือนจะอยู่แถวบ้าน ด้านในหรือเปล่านะครับ มีเสียงเท้าวิ่งมา อยู่ด้านล่าง หรือว่าด้านบน ว้าไปดูนะครับ ไหนว่ารอยเท้า ฟังจากเสียงน่าจะอยู่ด้านบนนะครับ ข้างบนเลยอะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นึกว่าไม่โดน แหมเขากำลังลอยเลยนะครับ ลอยขึ้นนะ โดนน้ำพุนะครับ จังหวะเมื่อกี้เหมือนจะมีอยู่ด้านบน2คนครับ ตายไปคนหนึ่งนะ รอยเท้า อยู่ทางขวาด้านหน้าคนหนึ่ง แล้วก็เสียงเท้านะครับ เนี่ย เสียงอยู่ใกล้เลย อยู่หลังกำแพงหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ลูกซองนี่ยิงไม่พักเลยนะครับ เสียงปืนคือใกล้มากนะ เฮ้ย หลัง เฮ้ย โอ้โห ลงมา เรียบร้อยนะครับ แม่ลงมาตรงนี้พอดีเลย ลงปุ๊บตายปั๊บ มีเสียงเท้าวิ่งมาทางซ้ายด้านล่าง เอ้ย ใครยิง เฮ้ย เออ สวย หลัง เดี๋ยว โอ้โห มั่ว มั่วจัดเลย มีคนลงมาเติมอีก โอ้โห เดี๋ยว เอาให้หมด โอ้โห เสียงปืน เอ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลย ยังมีคนวิ่งอยู่นะ อยู่ด้านล่างนะครับ นี่ไง เฮ้ย คนนี้ทำอะไรอะ่ะ ปั๊มยาหรือว่าอะไรอะ่ะ เหมือนยืนเต้นเลย เสียงเท้า เหมือนจะมีเสียงเท้า เอ้ย โอ้โห เอ้ย ไม่ทันนะ มองไม่เห็นนะครับ Richman Shop นะครับ ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนนะ บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เติมเกม PUBG Mobile เนี่ยบนเว็บนะครับ รับเงินคืนนะ Richman Coin นะครับ สูงสุดถึง 6 เท่านะ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนครับ เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แล้วก็เติมได้ทางเว็บไซต์แล้วก็ LINE นะครับ เติมเกมราคาถูกได้เลยนะครับที่ Richman Shop นะครับ เติมเกมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะ ที่สำคัญก็คือเมียจับไม่ได้แน่นอนนะครับ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมเท่านั้นนะครับ ด้านนอกเหมือนจะบวกกันใหญ่แล้วนะครับ ทางขวาเราอะมีคนปาระเบิดตรงประตูด้วยระวัง มีคนโดดล้มลงมาเนี่ยเสียงปืนนะ เฮ้ย สวย โดนยิงหลังนะหลังหักเลย เออ เหมือนว่าเขาจะมองตรงไหนอยู่ ไม่แน่ใจมีเสียงเท้านะครับ กระโดดอยู่ด้านหน้าเรานะ ไม่รู้ว่าโดดตรงไหนนะครับ เปลี่ยนมาใช้ M4 ดีกว่านะ เนี่ยกระโดดอยู่เนี่ยทางซ้ายนะครับ อ๋อ น่าจะกระโดดอยู่ด้านบนแน่เลย เห็นแล้ว ใช้ไฟนะครับ ปาไล่เขาลงมานะ ยังกระโดดอยู่นะครับ อยู่ชิดกำแพงไว้ เอ้าโดนไฟเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย ข้างหน้าเรา สวยกระโดดมาเลย อยู่ชิดกำแพงไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีศัตรูอยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเขาไม่โดดลงมาเนี่ยก็ไม่สามารถยิงเราได้นะครับ เฮ้ย ทางขวานะ ไม่ได้นะ มุมเสียเปรียบ เข้ามาด้านในบ้านก่อนดีกว่า กลัวจะโดนเลดโซนนะครับ มีเสียงเท้าอยู่ใกล้เรานะ กระโดดมา รอยเท้าขึ้น อยู่ไหนวะ เนี่ยวิ่งมาแล้ว เหมือนจะวิ่งอยู่ในบ้านหรือเปล่า หน้าเราเนี่ย สวย เฮ้ย ด้านหลังนะ อยู่ไกลเลย น่าจะบนเนินหรือเปล่านะ ดูจากมุมที่ยิงได้เนี่ย อยู่ด้านบนนะ เราจอดชิดเนินนะครับ ต้องขึ้นด้านบนน่ะ เฮ้ย มีตัวไกลยิงมา ต้องหลบมาเล่นฝั่งนี้นะครับ เขาไม่ยอมลงมา ต้องบินขึ้นไปนะครับ โหโดนล้อม เอ้า อยู่ไหนอะอ๋อ อยู่นี่โถย ลงมา โดน สวย แม่ นอนเนียนเลย เสียงปืนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าน่าจะเป็นวิลสันนะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ย น่าจะคนนะครับ เหมือนจะมีตัวอยู่บนเนินนี่เจอละ มีฝั่งนู้นด้วยนะครับ เราชาร์จตัวนี้ก่อน บินขึ้นไปนะ อ้อมลงด้านหลังเขานะครับ โดน สวย ระวังฝั่งนี้ เนี่ย โดนอยู่ เจ็บ เจ็บจัด มีบินมาโฉบ เอาลงด้านล่าง เราชาร์จเลย FPP นะ โดน เป็นไงโห เอ้ย ตัวนี้น่าจะวิลสันนะ โอ้โห โคตรเท่เลย นี่มันเทพ TikTok นี่หว่า ใครที่อยากจะเป็นเทพ TikTok นะ ต้องซื้อถุงนิ้วเป็ดส้มไร้ขอบมาใช้นะครับ รับรองว่าเป็นเทพแน่นอนนะ ยิงคมลมล้วนๆนะครับ คัดไม่หลุดแต่ว่าอาจจะมีสะดุดบ้างเมื่อเจอเธอครับ คนที่ใช้รุ่นเดิมเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่ามันรำคาญตรงขอบเนี่ย ซื้อรุ่นนี้มาใช้นะครับ ไม่รำคาญแน่นอนนะ บางเฉียบนะครับ ใส่เหมือนไม่ได้ใส่นะครับ ยิ่งไม่มีขอบเนี่ย ยิ่งเหมือนไม่ได้ใส่เลยนะครับ แล้วจะใส่ทำไมนะ ใครที่สนใจนะครับ กดตรงลิงก์ที่หน้าจอหรือไม่ก็ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ตรงบ้านนะ เป็นไง โอ้โห อย่างคม แม่ พลังถุงนิ้วเป็ดส้มไร้ขอบนะ ยิงคมลมล้วนๆนะครับ ไป ผมว่าเราวนไปชิดดีกว่า ยิงไกลๆเราไม่ถนัดนะ ตรงบ้านเขาบวกกันใหญ่แล้วนะครับ เราต้องรีบเข้าไปแจมนะ ไปหา เอ้ย หน้าเราวิ่งโล่งๆเลยโดน เฉียบ สวย วนไปเก็บงานนะ ผมจะไม่ลงจากรถนะครับ เสียงปืนอยู่ด้านหลังเราเฮ้ยด้านหน้า ตรงก้อนหินปะยิงมาโอ้โหเพียบเลย วนมาก่อนรถจะระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ตัวนี้เหยียบสวย วงจะมาแล้วนะครับผมว่าเรา เข้าวงก่อนดีกว่านะเพราะว่า ถ้ารถระเบิดเนี่ยเราจะเข้าเอ้าหน้าเรามีตัวไกลด้วย คนหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะยิงไปก่อนนะครับตัวไกล ระวังด้านหลังด้วยนี่ไงยิงมาละอยู่ทางซ้าย เก็บงานตัวนี้ก่อน เข้าบ้านนะ ขึ้นไปเล่นด้านบนครับ เสียงปืนอยู่ด้านหน้าเรา ปั๊มน้ำก่อนนะอย่าลืมปั๊มน้ำให้เต็มหลอดนะครับช่วยเราวิ่งเร็วแล้วก็เลือดเด้งเอ้ย สวย เลือดเด้งตลอดเวลานะครับเสียงปืนอยู่เอ้ยตัวด้านหน้าเราตัวไกลเขาตายแล้วนะครับเอ้ยทางขวาเอ้ยทางซ้ายมั่วหมดแล้วเนี่ย สวย มีตัววิ่งมาชิดเรานะครับตรงบ้าน เสียงเท้ากำลังวิ่งมาหลังกำแพง เฮ้ย สวย เหลือคนเดียวนะครับแต่ว่าเสียงปืนล่าสุดเนี่ยอยู่ด้านหน้าเรานะผมไม่กล้าเดินไปอ่ะ อยู่ตรงนี้เล่นได้นะครับมีเนินบังอยู่ ไม่กล้าบินเช็คด้วยเพราะว่า เฮ้ย เจ็บอยู่ใช้ไฟได้นะครับไม่ยอมออกมาก็เผาเลย รอเลยเดี๋ยวต้องวิ่งมานะครับ โดนบ้าไฟ ซ้ำไปอีกลูกหนึ่ง เต็มตัว เฮ้ยวิ่ง ชาร์จเลยเฮ้ยบินโอ้โหบินหนีเดี๋ยว ไปไหนแล้ว เหมือนจะบินขึ้นด้านบนเนี่ยโดน รอจังหวะเล่นเนินต่ำเอาตกเรียบร้อย ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด support เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
We are number one.